สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องพาข้าว มาพี่น้องมามื้อนี้ ได้เป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง อุ้ย พริกเน้นๆเลยพี่น้อง นะครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ กินกับผักกันจองกับ กะหล่ำครับพี่น้องลวก กับแคบหมู กับผักชีลาวครับ ปลาร้านัวๆ มาพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ ผักกันจอง นัวครับพี่น้อง ใส่ก่อนพี่น้อง เบิดเลยแคบหมู <coughs> เต็มคำเลยพี่น้อง กินแล้ว ใกล้สิแล้วพอดี เสียงข้างห้องเพิ่นเจาะปูนครับพี่น้อง เพิ่นเจาะปูนเทประตูแล้วมั้ง นัวครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ นัวคัก น้ำปลาร้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากับผักกันจองกับผักกะหล่ำเนาะพี่น้อง ผักกาด ผักชีลาว เสียงข้างห้องเพิ่นเจาะปูนพี่น้อง อาจสิได้ยินแหน่ห่าลางบาด เดี๋ยวบางเทื่อเพิ่นก็เจาะ บางเทื่อเพิ่นก็เซาเจาะ คันสิเซา ให้เพิ่นเซาเจาะก็คือสิบ่ได้กินจักเทื่อล่ะพี่น้อง คือสิเบิดมื้อล่ะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุด เพิ่นก็เฮ็ด เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ